สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรามีเรื่องราวดีๆและกิจกรรมดีๆในวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักมาให้ได้ดูกันนะครับ เป็นกิจกรรมปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติภายใต้โครงการแบ่งรักให้เต่าน้อยคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งทัพเรือภาคที่ 2 สงขลาจัดขึ้นที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาครับ โดยปล่อยเต่าทะเลจำนวน 400 ตัวออกสู่ทะเล เพื่อให้ไปใช้ชีวิตตามธรรมชาตินะครับเป็นกิจกรรมดีๆที่ทัพเรือภาคที่ 2 จัดขึ้นครับ ส่วนนี้ก็เป็นภาพของหลายๆครอบครัวนะครับที่พา เด็กๆพาลูกๆมาร่วมกิจกรรมปล่อยเต่าทะเลบริเวณชายหาด ซึ่งเป็นภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นมากเลยครับเป็นการแสดงความรัก ให้กับสัตว์โดยเฉพาะเต่าทะเลเนี่ยครับดูสิครับลูกเต่าทะเลน่ารักมากครับ ไปแล้วครับคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมลงสู่ทะเลเลยครับเป็นธรรมชาติของเต่าจริงๆครับ เห็นทะเลเนี่ยคลานลงไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูกเต่าอะไรเนี่ยครับไม่มีเกียร์ถอยหลังครับลุ้นกันใหญ่เลยครับเนี่ยครับลุ้นกันใหญ่เลยครับ <laughs> จะลงไม่ลงครับลงได้ไหมครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย เอาใกล้ๆน้ำกันหน่อยครับจะได้ไม่ต้องคลานไปไกลครับ ไปแล้วครับหายไปเลยครับ ก็ยืนดูยืนลุ้นกันครับว่าเต่าที่ตอดปล่อยไปเนี่ยจะว่ายน้ำเป็นไหมจะยังไงครับเมื่อเจอคลื่นไม่มีปัญหาครับเป็นธรรมชาติของเต่าครับแม้ว่าจะถูกคลื่นซัดบ้างครับแต่นี่ก็คือธรรมชาติของเขาครับสามารถปรับตัวได้เลยครับ ลงน้ำครั้งแรกนะครับก็ไปเลยครับ ดูสิครับ ค่อยๆไปแล้วครับนี่ก็อีกหนึ่งตัวครับพร้อมครับตีปีกไปแล้วนี่ครับ น่ารักจริงๆครับนี่เป็นลูกเต่าทะเลนะครับ ดูก่อนตัวนี้ดูก่อนดูท่าทีก่อน <laughs> เอ๊ยยังไงดูก่อนลุ้นกันครับสุดท้ายก็ไปครับค่อยๆคลานไปแบบนี้แหละครับช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวครับ ถ่ายรูปเอาไว้ช่วยหน่อยไปแล้วไปแล้วครับคลานสี่ขาไปแล้ว ก็มีคลื่นก็ช่วยพยุงตัวให้ลงสู่ทะเลได้เร็วขึ้นครับโน่นครับหายไปแล้วครับหายไปกับคลื่นแล้วครับ ลุ้นกันครับ สองคนนี้ยิ้มครับไปแล้วได้ปล่อยเต่าบรรยากาศทะเลวันนี้ก็โอเคครับคลื่นไม่แรงธรรมชาติก็โอเค เต่าทุกตัวก็ ทยอยปล่อยกันไปแบบนี้ครับคลานตามกันไป เจอทันชิวน้ำทะเลเนี่ยก็คลานเลยครับไปเลย นี่ตัวนี้ ชูคอพร้อมเดินทางออกสู่โลกกว้างในทะเล ดูสิครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไปแบบนี้ ปลอดภัยครับเป็นธรรมชาติของเขาครับที่อยู่ในทะเลอยู่แล้ว นี่ชูครับ ถ่ายภาพกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยลงสู่ทะเล น่ารักจริงๆครับ ลูกเต่าทะเล นี่ดูสิครับ ตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บแล้วครับแล้วก็ปล่อยลงไปเลยหนึ่งเข้าที่ระวังไปไปแล้วครับนี่ครับชุดนี้ไปเลยครับคลานตัวเดียวไม่หยุดเลยครับไปแล้ว คลานตามกันไปแล้วครับไปแล้วออกไปสู่บ้านของพวกเรากัน ทะเลอันกว้างใหญ่ครับ คลื่นก็ช่วยๆลากลงไปครับได้นี่ไปแล้วครับทะเลลงไปแล้วลงสู่ทะเลไปแล้วครับ ปล่อยเสร็จก็ยืนลุ้นกันดูว่าจะไปถึงไหนแล้วครับนี่รีบตามเพื่อนๆไปแล้วครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นจริงๆครับเป็นวันแห่งความรักที่มีความหมายมากครับ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงค่ำๆนะครับทางพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2สงขลา ก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ นะครับที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิหลานะครับก็มีหน่วยงานต่างๆมาร่วมกิจกรรมปล่อยเต่าคืนสู่ทะเลครับนี่ครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2ก็นำเต่าโตๆหน่อยครับ มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคืนสู่ทะเลครับ ดูสิครับทุกตัวเนี่ยเห็นน้ำทะเลแล้วก็ ใส่เกียร์เดินหน้า คลานลงสู่ทะเลครับ คลื่นที่ซัดมาครับก็ช่วยพาเต่าลงสู่ทะเลได้ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับแทนที่จะคลานไปอย่างเดียวครับ มีคลื่นมาลากลงไปก็ช่วยได้หน่อยครับไปแล้วครับนี่ตัวโตหน่อยครับไม่มีปัญหาครับนี่ถูกคลื่นซัดดูสิครับวันนี้กิจกรรมนี้อบอุ่นมากเลยครับมี ประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆมาร่วมกิจกรรมมาร่วมกันปล่อยเต่าทะเลที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาจนถึงค่ำเลยครับ เป็นการแบ่งปันความรักให้กับเต่าทะเลให้กับสัตว์ครับฟังผู้จัดการทัพเรือภาคที่2พูดถึงโครงการนี้กันครับ
ธรรมชาตินะครับ เพื่อเป็นการ ร่วมอนุรักษ์ แล้วก็คืนสู่ธรรมชาติที่จะแบ่งปันความรักให้กับประชาชนทั่วไป แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยนึกถึงความรักของเต่าเนี่ยที่มียาวนาน